ครับถามถึงมีโฆษณาตัวหนึ่งของพี่บอยอีเจลว่านหอยอ่ะเออหลายคนก็บอกหน้าฉ่ำจังเลย
ครับ ครับ <laughs> ไม่หรอกครับเพราะว่าคือด้วยความที่เอ่อตัวเอ่อเป็นของเพจิดอล Aloe Snail นะครับคือเขาเป็นครีมที่นำเข้ามาจากเกาหลีนะครับแล้วก็เขาก็เหมือนกับโฆษณาตัวเนี้ยไม่เอ่อความจริงของคามาเนี่ยตอนนี้ก็จะมีพรีเซนเตอร์ใหม่ก็คือมีทั้งของพี่คริสด้วยมีดีเจพุทธมีผมด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนจะพยายามเหมือนวางลุคให้เป็นเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เกาหลีแล้วก็ด้วยตัวตัว
อา อืม
product เองเนี่ยเขาเป็น product ที่เกี่ยวกับความชุ่มชื่นของใบหน้าอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากให้ดูหน้าดูฉ่ำๆดูเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรเงี้ยทรงผมเขาก็เหมือนกับวางลุคใหม่ให้เป็นเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หลายคนบอกไม่คุ้นหน้า
อืม
<laughs> ผมก็ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันตอนแรกแต่ดูๆไปก็โอเคเริ่มเริ่มคุ้นบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ก็ดีมันก็ได้เปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้างเงี้ยฮะ
มีคนมาแซวเยอะไหมอะคะ
แล้วก็แซวโอ้มีแต่คนส่งข้อความมาก็แซวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เห็นแบบตามป้ายโฆษณาตามริมถนนด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เออเราก็เราก็สนุกดีกับอะไรที่เราได้เปลี่ยนลุคด้วยได้ทำอะไรใหม่ๆก็ดีครับผม
อืมหรือจะลองเปลี่ยนแนวไปเลยไหม
<laughs> คงคงมันก็มันก็คือมันแล้วแต่จังหวะครับถ้าเกิดว่ามันมีงานไหนที่ต้องเปลี่ยนทรงผมอะไรมันก็ไปเปลี่ยนไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีตัวนี้มันมาเป็นแนวเกาหลีซึ่งแบบเขาก็อยากทำให้มันชัดว่าเป็นเกาหลีไปเลยอะไรเงี้ยก็มีการวางลุคกันใหม่แค่นั้นเอง
อืม
ส่วนตัวชอบไหมครับ
ก็สนุกดีครับตลกดีแบบว่าเราก็ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมคนก็แบบมาแซวบ้างมาอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
พี่บอยคะล่าสุดเห็นแอบไปอวยพรน้องอิงฟ้าในไอจีวันเกิดด้วย
อ๋อครับก็เมื่อวานวันเกิดเขาครับก็ก็ไม่มีอะไรก็
อา อืม
Happy Birthday ปกติครับผม
เป็นเป็นไงบ้างคะมัน
นอกจากนี้มีของขวัญอะไร
ก็ดีก็คือก็ไม่ได้มีอะไรอะครับเราก็แค่อวยพรกันตามภาษาแบบเพื่อนว่าเออวันนี้วันเกิดก็ Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือถ้าเกิดว่าของใครถ้าเพื่อนคนไหนเรามีรูปเราก็ลงรูปเพื่อนคนไหนไม่มีรูปก็ไปคอมเมนต์แบบไปอะไรอย่างเงี้ย
อวยพรในไอจีอย่างเดียวเราได้อวยพรไปส่วนตัวไปด้วยบอย
ก็มีมีส่งข้อความไปครับว่าเออ Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ไม่ได้มีแบบโทรหา say hello หน่อย
ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรครับผมจ้ะ
มีแอบส่งดอกไม้ของขวัญอะไรให้ไหมบอย
<laughs> ไม่มีฮะ
ไปอวยพรนี้คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะแบบอะไรยังไงกันอยู่หรือเปล่าอะไร
ไม่มีไม่มีครับตามภาษาเพื่อนฝูงครับผมใช่ก็แบบเป็นปกติอะผมก็อวยพรคนเวลาใครวันเกิดก็อวยพรเป็นปกติอยู่แล้วครับ
อิงฟ้าขอบคุณยังไงบ้างไหมคะ
ไม่เห็นมีคอมเมนต์อะไรกลับมา <laughs>
มีแบบส่วนตัวมาแบบไลน์มาบอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ก็บอกว่าขอบคุณเฉยๆ thank you อะไรอย่างเงี้ยครับผมปกติ
พาไปกินข้าวเลย
ไม่ไม่ไม่ครับ
ก่อนหน้านี้คือแบบคุยหรืออะไรติดต่อกันอยู่กันบ่อย
ช่วงนี้ยุ่งมาก ไม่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 ได้บ่อยมากก็ปกตินะครับใช่ครับ
แต่หลาย
แต่ก็มีคนเห็นแบบว่าเราไปไปทานข้าวด้วยกันค่อนข้างบ่อยแล้วแบบมีคนบอกว่าเออเราคบกันแต่แบบว่าปิดอะไรอย่างเงี้ยเกืรงใจผู้ใหญ่หรือเปล่า
อ ม คืออย่างนี้ครับเอ่ออย่างที่บอกอะมันไม่ได้มีอะไรแล้วก็บางทีก็ก็เคยเคยบอกไปแล้วว่าเคยเจอกันก็มีกินข้าวแบบโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็อย่างที่เคยบอกไปเหมือนกันว่าแบบขออนุญาตไม่พูดเรื่องน้องแล้วครับผมเกรงใจที่บ้านน้องด้วยเกรงใจตัวน้องด้วยครับ
อืม อืม
มันเกิดน้องชายตัวเองละฮะน้องพัดเป็นไง
วันเกิดพัดใช่ไหมฮะก็พัดก็ไปทำบุญครับผมผมก็อวยพรในอินสตาแกรม
เออ
ก็ช่วงนี้ไม่มีรูปพัดก็เลยใช้รูปพัดลมแทนครับผม
มีแอบซื้ออะไรให้น้องไหมบอย
อ๋อเออก็ก็ไม่เชิงซื้อให้นาฬิกาพัดเฉยๆครับให้นาฬิกาที่ที่เป็นของผมเองแต่ว่าพัดเขาชอบไปใส่ก็เลยให้เขาไปเลยครับผม
เขาว่าไงบ้างคะ
เขาก็อืม <laughs> เพราะว่ามันคือความจริงแล้วของที่บ้านเนี่ยมันก็เป็นของที่แบบแบ่งกันใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของใครอันนี้อันนี้ก็แค่ว่าเออเรายกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแค่นั้นเองครับ
อย่างในครอบครัวนี่มีเลี้ยงฉลองอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
เอ่อพอดีว่าต่างคนต่างยุ่งนะครับก็จะมีมีมีเนี่ยแหละแม่กับพัดกับน้องก็ไป แม่พัดกับวันใหม่ก็ไปทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็อวยพรกลับมาก็อวยพรกันอยู่ที่บ้านเจอหน้ากันก็อวยพรกันนะครับ
ช่วงหลังๆเพิ่งพาแม่ไปเที่ยวมาด้วยไหมพี่บอย
ไปไปช่วงสงกรานต์นะครับไปไปสวิตมาครับผม
เป็นไงบ้างฮะช่วงไปทัวร์กับ
ก็ก็ก็ดีนะครับก็สนุกดีแบบมันก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศด้วยอะไรด้วยก็ไปแบบไปพักสมองนะครับได้หยุดนานๆนานๆได้หยุดนานๆทีหนึ่งเนี่ย
ทริปนี้พี่บอยเป็นสปอนเซอร์เลยไหมฮะ
กับแม่ครับร่วมกันครับผม
ไปมากี่วันครับพี่บอย
กี่วัน
อาทิตย์หนึ่งครับผมอาทิตย์หนึ่งครับ
มีซื้ออะไรเป็นพิเศษให้ตัวเองไหมฮะช่วง
ไม่ได้ซื้ออะไรช็อกโกแลตหรอครับ <laughs> ซื้อรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยที่นู่นมันเป็นแบบว่าส่วนใหญ่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติมากกว่าครับไม่ได้ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรมาก